สวัสดีค่ะ อยู่ที่งาน Used Car Show สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้ค่ะมีรถซีรีส์ห้านะคะ ตัว ห้าสองศูนย์ ดีเซล F สิบ นะคะ เป็นตัว M Sport ใครหารุ่นนี้อยู่เดี๋ยวพลอยพาไปชมนะคะ รถจอดอยู่ในงานค่ะ คันที่อยู่ด้านหลังพลอยเลยไปชมเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น ห้าสองศูนย์ ดีเซล F สิบ เป็นตัว M Sport นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด ค่ะ สภาพสวยมากๆเลย สไตล์การตกแต่งก็จะเป็นแบบ M Sport นะคะ คันนี้ภายในก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ตัวรถก็จะเป็นสีดำนะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น เท่านั้นนะคะ รถของเรานะคะ ประวัติดีค่ะ เช็คประวัติได้ตั้งแต่กิโลแรกเลยค่ะ คันนี้ยังมี บี เอส ไอ อยู่นะคะ ใช้ได้ถึงเดือน เก้า ปี สองหนึ่ง เลยค่ะ โปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ คันนี้เหลือเพียง หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น ค่ะ เป็นตัว F สิบ ดีเซล ตัว M Sport นะคะ ไมล์น้อย บี เอส ไอ ยังเหลือค่ะ โปรโมชั่นพิเศษในงานนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ รถทุกคันนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติได้ตั้งแต่กิโลแรกนะคะ ในงานก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ สนใจก็สอบถามติดต่อพลอยเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ